มาถึงครอบครัวสุดท้ายเป็นครอบครัวที่เรียกว่าอบอุ่นมากๆเลยทีเดียวหลายคนอิจฉาโอ้ยใจฉันเนี่ยนะหืมตาร้อนเลยด้วย
ค่ะ อืม เออ ลูกก็
ลูกชาย
ลูกน่ารักมาก
ลูกชายไหมเนี่ยรออย่างนี้เรียกว่ารอ
หล่อนะ คือพ่อกับแม่ผสมมากันมาดี
โอ้โห
ดีจริงๆเลย
พระเจ้าเออ
อ่ะขอต้อนรับนะคะหม่อมหลวงอภิมงคลและนาเดียนและน้องนบโสนกุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ครับ
ับ
น้องนบอายุเท่าไหร่แล้วคะหนึ่งขวบ
โอ้ยนาน
ใช่ไหมครับ
ส
สา
ฮ
าม
ม
ะ
อ๋อ
ใครเห่อกันมากกว่ากัน
ก็ทั้งคู่อะค่ะ
เหรอ
พอกันบ้างครับ
พอกันค่ะ
พอกัน
คนละรูปแบบ
อ๋อเหรอ
อืม
คือวันๆทั้งสองคนเนี่ยก็โพสต์รูปลูก ถ่ายรูป
อ่า
อืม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 
ลูกตลอดเวลาถ่ายคลิป ถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ย มันเห่อะ พูด
อืมอืม
อืม
ตรงๆแล้วมันหลง
เข้าใจเ
อืม
ก็อยากจะถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข้าใจ เนี่ยตอนเนี้ย กำลังหกหลงกันเลยทีเดียวปู่ย่าหลงไหมเนี่ย
อืม
มาก
ได้อะไรเยอะแยะเลยตามใจสุดฤทธิ์นะ
ไม่ต้องไปถึงปู่ย่าหรอกพ่อนี่แหละ
อืม
<laughs>
อยากได้อะไรก็ เอาเลยเอาเลยเด็กบอกไม่เอาแม่ไม่มีเงินไปแล้ว คุณพ่อคุณนบอยากได้ลัมโบ
โอ้โห
ฮะ เอาแล้วเดี๋ยวนะคะคุณคุณรู้จักลัมโบนี่ยังไงคะคุณ
ลัมโบมีรุ่นอะไรบ้างลูก
เสร็จแล้วก็
มาเชลาโก้
ฮะ
อ๋อ
เออ
แล้วอะไรอีกครับ
มีอะไรอีก
ก็เจออะไร
เฟอร์รารี่ด้วย
เฟอร์รี่เหรอ
รู้เรื่องรถได้ไงอ่ะ
โอ้ พ่อสิ
อืม
มันเป็นสายเลือดมั้ง
เนี่ยเหรอ โอ้
พ่อจูงมือพ่อเดินถามตลอด คุณพ่อนี่รถอะไรโอ้โหคุณพ่อนี่อะไรเดือดหรือเปล่าเดือดไหมอันนี้เดือด
อ๋อ เดือด
เดือดเดือดอะไร
เดือดแปลว่าแบบแรง
ซิ่งไหมซิ่งไหม
โอ้โห เธอสับเธอ
เดือดไหมอย่างเงี้ยเหรอโอ้โหแล้วรถคุณพ่อเดือดไหม เดือดนะ
คันไหนเดือดลูกคันไหนเดือด
คันไหนเดือด
ไม่ใช่แล้วก็
มาเชีย
มาเสีย
เหรอ
ลาโก
ก็
โอ้
น้องนบขับเป็นไหม
เนี่ย
ไม่ได้เหรอ
สับยังไม่
ต้องขายาวๆก่อนได้ไหมใช่ไหม
แล้วตอน อ๋อเราดูขาดูขาดูขา
เอาต้นขายาวทำยังไงให้ขายาวคะ
นี่นะ
กินน
กิน
อ๋ออี
ม
นม
โน
เออ
อ๋อแต่บ้านนี้นะอย่างที่บอกก็คือว่าเขามากันโดยสายเลือดกันจริงๆคุณปู่ดูโรงเรียนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นี่ค่ะ
ฮะ
ภาพย้อนอดีตวันวานนะคะอันนี้ใครคะ
บ่
เอาพ่อ
พ่อ
พ่อ
แล้วอยู่ท่าเดียวกัน
ที่เดียวกันเลยอ่ะ
แล้วทรงเดียวกันเลยอะ
เออ
นี่คุณตั้งใจไหมอะว่าคุณจำว่าเฮ้ยเรามีรูปเด็กๆอย่างนี้แล้วเดี๋ยวพอมีลูกเดี๋ยวเราไปถ่ายอย่างนี้บ้างอย่างนี้ป่ะ
คุณย่าค่ะ
ยากครับ
อ๋อเหรอ
คุณย่าจัด
ยาก
คุณย่าก็แบบว่าวางแผนการศึกษาให้น้องๆหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือว่าเนี่ยทำเหมือนพ่อเขาเลยค่ะ
อ๋อ เออเออเออ
คือแบบพออายุเท่านี้ก็อยากจะส่งไปเรียนที่อังกฤษเหมือนที่เขาเคยเรียน
ที่นี่คือแฮโร่ครับ
คือเป็นโรงเรียนที่คุณปู่เรียนนะคะ
อ่าคือนี้
แล้วก็คุณพี่เรียน
นี่ไง
คุณย่าก็เลยกับคุณปู่คุณพ่อทั้งหมดไม่ได้ถามเดียเลย
จริงๆตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นทวดนะ
ตั้งแต่ทวดของคุณน้องนบเขา
ตั้งแต่รุ่นทวด
อ๋
อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเรียกว่าเป็นโรงเรียนประจำตระกูลกันเลยเอาละค่ะคุณคุณเนี่ยต้องไปเรียนนะคะรู้เรื่องไหมคะ
อ ไม่เอา <laughs> นี่เห็นบอกว่าพูดเป็นคนที่พูดเก่งมาก
เออ
จริงๆเขาก็พูดไม่เร็วนักนะคะสองขวบตอนแรกเป็นห่วงว่าเอ๊ะ ลูกจะไม่พูดหรือเปล่า
เออแต่แต่ผู้ชายพูดช้านี่
อืมอืมอืม
เออพอพูดแล้วไม่หยุดเลยค่ะเนี่ย
นี่ไง
เออ
เราพูดแบบพูดเป็นผู้ใหญ่อะค่ะแบบ
<chuckles> เออเออ
อืมอืม
สมมุติหกล้มปุ๊บบอกอุ๊ยจะเป็นอะไรหรือเปล่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็หาย
แต่เวลาคุยกับคุณพ่อนี่เห็นบอกว่าออดอ้อนเลยนะปากหวานเลย
น้องนบรักใครคะ
แล้วก็
รักพ่อ
อ๋อ
บางทีเราก็คิดใช่ไหมฉันอุ้มท้องเธอมานะ
ฉันรับใช้เธอทุกอย่าง
เออ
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 รักพ่อมากไหมครับ
แล้วก็
รักพ่อ
รักพ่อ
แล้วพ่อ
แล้วแม่ล่ะลูก
อะ
รักนะ
รัก
อืม
พ่อเขาจะเป็นแบบ good cop กับ bad cop อย่างเงี้ยคือเวลาหน้าที่ดุก็ให้เรา
อ่า นี่ไง
อืมนี่ไงมันกลัวเธอแล้วมันถึง
เออ
เออ
ใช่แต่ว่า
ได้ไม่กล้าพูดว่ารัก
ของตัวเองอะตามใจตลอด
เพราะว่าผมโตมาอย่างนั้นแม่เป็นคนดุแล้วพ่อก็ ถ้าอยากจะดุก็ไปบอกแม่
อ๋อเหมือนกันเลยนี่นา
นี่ไง
แผนการนี่ไงออก
เอ อพอจะเห็นพัฒนาการบ้างไหมว่าน้องเขามีความสนใจทางด้านไหนลูก
น้องนบชอบอะไรคะ
สลัมบอ
ชอบลัมโบ
ชอบลัมโบก็แน่นอน
ลัมบอ
เนี่ยค่ะชัดๆ
แล้วค่ะ
อ๋อ
ชอบรถมากๆชอบรถเดือด
เออ
บุญบุญ
เบิร์ด
บึ้น
บึนบึน
เบิร์ด
บึ้นปกติอยู่บ้านเนี่ยเขาแบบเห็นอะไรก็ได้ที่เป็นกลมๆอะค่ะเขาก็หยิบมาละบัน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 
เออเออ รอรอรอ
แล้วก็วิ่งเนี่ยค่ะน้ำลายกระจายเต็มเลยเพราะเราบัน อย่างเงี้ย อ่ะถอยถอยถอย ถอยแล้วถอย ถอยถอย
ดื้อมา
เออ มาก
โอ้โห
คือมันไม่ง่ายสักเรื่องอะค่ะเช่น
อืมอืม
จะอาบน้ำก็ไม่อาบพอเวลาอาบเรียบร้อยก็ไม่ขึ้น
แต่ก็แปลกนะไปโรงเรียนครูบอกว่าให้ความร่วมมือดีทุกอย่าง
เออ
ครูบอกว่าเนี่ยลูกเนี่ยนะเป็นคนที่ แบ่งปันอ่อนโยน
โอ
อื้ม
เชื่อฟังครู
อืม
เราคิดในใจนี่ลูกเราหรือเปล่ามีปะ
ก็เนี่ยนั่งมองกันหน้ากันสองคนเสร็จแล้วพอครูเดินออกไปก็ที่เขาพูดมาลูกเราหรือเปล่าวะ
<laughs> แล้วเวลาดื้ออย่างเงี้ยแล้วเราต้องมีทำโทษเราต้องทำไงอ่ะ
จริงๆอ่ะถ้าเทียบกับพ่อแม่คนอื่นแล้วนะเดียกับคุณพีทเนี่ยถือว่าแทบจะไม่ดุลูกเลยอะไร
อืมอืม
อืมอืม
อย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็มีบางเรื่องที่มันต้องอย่างเช่นสมมติอารมณ์เสียแล้วไปตีพี่เลี้ยงอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ไงคะ
อ๋อ อ่า
อืม
เราไม่ได้ตีกลับแต่ว่าไม่ให้ใครยุ่งด้วยเลยแล้วก็เหมือนกับบอยคอตนะคะคือ
เออ
อืม
แบบแสดงให้เห็นว่าเนี่ยสังคมไม่ยอมรับเขาก็
ถ้าทำอย่างนี้ไม่เอา
อืม
อ๋อ
รู้สึกเขาก็น้ำตาไหลแล้วก็แบบเออไปขอโทษพี่เลี้ยง
อืมวิธีเลี้ยงลูกต่างกันไหม
อืม
โอ้ทะเลาะกันประจำเลย
เอา
เห
เรื่องเนี้ย
เหรอเหรอโ
รอ
ก็ต่างนะครับผมก็ค่อนข้างตามใจของเขาจะระเบียบมากกว่าเยอะ
ถ
ก็ต้องมีบ้างแต่ก็
เนาะ
อ่า
รักนะ
จุบจุบ
อืม พอมีลูกเนี่ยค่ะชีวิตคู่ของคนสองคนเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนมาก
อืม
เมื่อก่อนมันไม่มีคนนี้ค่ะพอเวลามีคนนี้คนนึงปุ๊บเนี่ยเขาก็เป็นคนสำคัญด้วยแล้วเราสองคนก็คิดเหมือนกันคือตั้งใจจะเลี้ยงเขาให้สุดความสามารถให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เวลาส่วนตัวสองคนเลยมันก็หายไปเยอะพูดจริงๆเลยจนบางทีลืมแต่นึกขึ้นมาได้ก็
เออ ค่ะ อืม เออ
ก็มีมีชวนแบบเออไปกินข้าวกันไหมเดียก็พยายามไปด้วยบ้างเมื่อก่อนไม่ไปเลย
อืม
เออ
แต่เดี๋ยวนี้ก็เวลามากขึ้นครับเพราะว่าพอเขาเริ่มไปโรงเรียนไปอะไรก็
อืม
อ่าอ่ะมีเวลาขนาดนี้แล้วอะอยากมีอีกไหม
เดียอยาก
ผมเฉยๆครับยังไงก็ได้
น้องนบอยากมีน้องไหม
อือฮึ
มีก็มีไม่ไม่
ลูก
เอาไหม
ไม่เอาเนี่ย
ไม่
ไม่อยาก
ไม่เอา
อยากมีเลย
มี
อะไรอ่ะ
ไม่อยากมีเหรอทำไมเหรอไม่อยากมีน้องจะได้มีเพื่อนเล่นไง
เอามาเล่นเล่นกันดีไหมจะได้เล่นมาเล่นสกูตเตอร์แข่งกันเอาไหม
เล่นกัน อ๋อ
หนูอยากให้
เออ
อันเล็กๆอ๋อให้
ชุดเล็กๆ
ได้ก็ถ้ามีน้องก็ให้สกูตเตอร์อันเล็กๆน้องโอเค
เล็กๆอืม
แล้วอันใหญ่น้องนบก็เอาไปโอเคไหม
คิดก่อน
อยากมีน้องผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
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 โอ้ยแม่เหนื่อย
อืม
<laughs>
อ่ะคุณพ่อคุณแม่ใครโรแมนติกกว่ากันเนี่ยถ้าทางจะคุณพ่อไหม
โดยพื้นฐานนะคุณพ่อค่ะ
นะ
เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ค่อยโรแมนติกแล้วล่ะครับ
เหรอ
อุ้ยสมัยก่อนแหมอยากจะย้อนกลับไป
ยังไงยังไง
เออ
ยัง
สมัย
ยังไง
ไงยังไง
จีบเขียนจดหมายหาดิฉันทุกวัน
ยังไง
ไอ้
ว้
ยังจำ
ยะ
าย
ได้หรือเปล่า
ไอ้ยะ
เออเออรักอย่างนั้นคิดถึงอย่างนี้มานั่งอ่านคนเดียวกันปะเนี่ย
เออเออ อ๋อเหรอเหรอ
ไอ้ยะ
ทำไมตอนนี้นิ่งสงบไปเลยเหรอ
ได้แล้วไง
อ๋อได้
งา
จดหมงจดหมายไม่ต้องเขียนแล้วมั้ง
ไม่มีแล้วจดหมาย
เซ็นเช็คเอาแล้วกัน
เอออันนั้นโอเค
โอเค
เออ
ว่าพอพอมีลูกเขาก็พยายามนะคะแบบทุกเทศกาลเขาก็ไม่ขาดมีดอกไม้
เออ
อืม
มีของขวัญอะไรอย่างเงี้ยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
เราอะกลับน้อยกว่า
สามีภรรยาเนี่ยมันก็เหมือนกับลิ้นกับฟันเนอะเนาะ เคยไหมเคยเกือบทุกวันเลยเหรอ
เกือบจะทุกวันแล้วมั้งครับ
เหรอ คุณทะเลาะกันเรื่องอะไรอ่ะเรื่องลูกเหรอ
เนี่ย คือเขาเนี่ยก็เป็นเด็กมีสีสัน
อ่า
อืม
บางทีก็เดือดดาลมาอะไรเงี้ยเราก็จะแบบวัดหรือว่าแบบจะดุหรืออะไรนี่ก็บอกไปทำเขาทำไมอ่ะ
เออเออ
อืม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 
เออ
อ่ะตีกันเองแบบ
เออเออเออ
อย่าไปดุเขาสิมันไม่ได้มีเรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรค่ะก็แบบว่าแวดแวะใส่กันเพราะเราสองคนเป็นคนตรงๆพูดอะไรก็พูดตรงๆคนอื่นเห็นก็อาจจะตกใจเฮ้ยมันโกรธอะไรกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆ
ค่ะ เออ เออเออ
เออ
แล้วไม่มีอะไร
เห็นบอกว่าเป็นสะใภ้บ้านนี้เนี่ยไม่ง่ายเลยใช่ไหม
มันไม่ใช่แง่ที่ว่าทำตัวลำบากหรือว่าไม่สบายใจไม่ใช่เลยบังเอิญว่ามันกลายเป็นว่าคุณแม่เสีย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ว่ายากเนี่ยคือเรื่องภาระต่างๆที่คุณแม่
อือฮึ
เออ
เคยทำไว้ซึ่งทำไว้ดีเหลือเกิน
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วต้องดูแลคนหลายๆคนในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เขาก็ทำได้ดีนะครับเพราะ
เอาอย่างเงี้ย
เน
ว่า
อือฮึ
อะ
คุณแม่ก็จากไปกระทันหันทีเดียว
ฮะฮะฮะ
ค่ะ
ก็เอ่อเดลเขาก็เข้ามาดูแลคนในบ้านมาดูแลบ้านอะไรซึ่งก็
อืมอืมอืม
ก็ก็ถือว่าเป็นภาระใหญ่เหมือนกัน
คุณแม่ดูแลละเอียดมากค่ะดูแลมาถึงแบบเราแต่งงานมีครอบครัวไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ดูแลมาถึงครอบครัวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดียเลยแบบนั่งก่ายหน้าผากอยู่พักหนึ่ง
อืมอืม อืม
เหนื่อยเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วเราก็ควรปฏิบัติตามอย่างแบบท่าน
อืม
อืม
เราสบายมาตั้งนานเหตุการณ์นี้มันทำให้ถูกบีบให้เป็นผู้ใหญ่ในทันที
เออ
เออ
ก็เท่านั้นเอง
ความรับผิดชอบเนาะ
ใช่ไหม
ความรับผิดชอบก็เริ่มเข้าที่เข้าทางเดียว
ที่เราต้องมี
เออ
ว่าใช้เวลานิดนึงมันชินไปๆมันก็ชินไปเองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
เออค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวก็จะดีเองแต่งงานมาจนมีลูกอย่างนี้เนี่ยประทับใจอะไรซึ่งกันและกัน
อืม
ตั้งแต่เดียแต่งงานกับเขาเนี่ยเดียแต่งงานกับเขาเดียเลือกเขาคิดว่าใช่แล้วก็เพราะว่าความสามารถของเขาตั้งแต่เกิดมาในชีวิตมีผู้ชายคนนี้ที่สามารถแก้ไขปัญหาให้ได้ทุกเรื่อง
อืมอืม
อืม
จนบัดนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่อะค่ะ
อืมอืม
แล้วก็เรื่องราวของตัวเราเองเขาก็ไม่คิดว่าแบบเออธุระของเธอธุระของฉันเขา
อืม
ค่ะ
คิดว่าเป็นธุระของเขาด้วย
เออ
อืม
ตลอดก็รู้สึกว่าจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
ที่เรารู้สึกว่าฝากชีวิตไว้ได้
เขาก็เป็นภรรยาที่สมบูรณ์แบบดูแล เรื่องที่บ้านทั้งหมดประทับใจความสม่ำเสมอเขาด้วยที่เขาเริ่มต้นมาเขาก็เป็นภรรยาแล้วก็เป็นแม่ที่ดี
ตอนนี้ตอนเดียวก็ทำงานอยู่ถูกไหม
ขอเขาไปทำจริงๆอ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่บางทีตีกันบ้างอะเดียแบบทำงานเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ๋อ
เออ
ผม
เยอะไปเดียที่
เออ
เป็นพวกหัวโบราณครับอยากให้เขา
ละวัน
ทำงานเลี้ยงลูกไป
อ่าเป็นแม่บ้านเลย
คุณแต่เขาเคยทำงานมาก่อนน่ะแล้วเดี๋ยวถ้าเมียคุณไม่ทำอะไรนะเขาจะฟุ้งซ่านแล้วพอคิดคิดอะไรไม่ออกเขาจะไปลงที่คุณนะคะ
เออ
ไม่
คุณ
เออเนี่ยจริงจริง
แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ลำบากผมด้วยเพราะว่า
เออ
พอเขาไปทำงานเนี่ย
เออ
กลายเป็นว่าลูกอยู่กับผมเดี๋ยวนี้ติด
อ้าว เหรอ
อยากไปกับพ่อ
อืม
เออ
อยากไปทำงานกับ
อืม
โอ้ดีลูกสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ทั้งคู่ได้บอกถึงเคล็ดลับในการใช้ชีวิตคู่ของคู่ของคุณหน่อยว่าคุณมีเคล็ดลับยังไงบ้าง
พ่อ สำหรับเดียนะคะเดียว่าต้องให้อิสระใครชอบอะไรใครอยากทำอะไรเดียพูดอย่างนั้นอยู่แล้วคือทำอยากทำทำไปแล้วก็
อืมอืม
เรามีหน้าที่สนับสนุนไม่เคยขัดขวางความฝันหรือความชอบอะไรของเขา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องชมเดียคิดว่ามันเป็นกำลังใจอะค่ะสำหรับแบบคนเรามีความเครียดมีภาระมีอะไรมากๆได้รับคำชมไปมันก็รู้สึกดี
เออ
ผมคิดว่าความเข้าใจซึ่งกันและกันโดยเฉพาะ ยิ่งมีลูกด้วยกันเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าผมคิดเสมอเวลาที่ทะเลาะนู่นทะเลาะนี่กันเนี่ยว่าตื่นมายังไงมันก็ต้องเจอหน้ากันอีก
ถูก
เออ
สู้ก็ทำอะไรได้ที่ให้อภัยกันเห็นด้วยบ้างไม่เห็นด้วยบ้างก็หลับหูหลับตาไปบ้าง
อืม เออเออ เออ
อืม
นะครับก็ก็อยู่กันได้อย่างอย่างมีความสุขมากขึ้น
ขอขอบพระคุณนะฮะครอบครัวที่จะแสนอบอุ่นนะฮะเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะขอบคุณมากๆที่มาร่วมแซ่บกับ
อืม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เราค่ะ
มากค่ะ
ค่ะครอบครัวศิลกุลค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณเสื้อผ้าค่ะชัยโกเลเวลค่ะคอมมิดาซินค่ะเครื่องประดับนูแอนนกนะคะแล้วก็เทวันดาราแกลเลอรี่ค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราคงจะต้องลากันไปก่อนนะคะพบกับสามแซบได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าบ่ายโมงวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้